ส่วนการขอออกหมายจับนะครับแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ศาลอาญาก็มีการเลื่อนฟังคำสั่งไปเป็นวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ครับทางด้านของสอรสก็เตรียมกำลังทหารตำรวจบังคับใช้กฎหมายจัดการกับม็อบนายสุเทพเพราะว่าการเคลื่อนไหวเดินทางมาถึงจุดวิกฤตแล้ว พันตำรวจโทหญิงอัญชุลีธีระวงศ์ไพศาลคณะทำงานเลขาธิการศูนย์อำนวยการความสงบเรียบร้อยหรือสอรสแถลงว่าสอรสขอเรียกร้องให้นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏยุติการเคลื่อนไหวหลังออกมาเรียกร้องให้วุฒิสภาศาลและคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ร่วมกันสรรหานายกรัฐมนตรีตามมาตราเจ็ด เนื่องจากการกระทำดังกล่าวไม่มีกฎหมายรองรับและจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิด ยืนยันว่าแม้ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางคนพ้นจากสภาพไปแล้ว แต่ยังคงมีนายนิวัฒน์ธำรงบุญทรงไพศาลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรีดังนั้นจึงยังไม่ถือว่าเกิดสุญญากาศทางการเมือง นอกจากนี้สอรสเห็นว่าการกระทำของนายสุเทพเดินทางมาถึงจุดวิกฤตมากที่สุดแล้วสอรสจึงจำเป็นจะต้องยกระดับการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดและเข้มข้นมากขึ้นในเร็ววันนี้เพื่อแก้ไขปัญหา และขอแจ้งเตือนให้ประชาชนแยกตัวจากกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อให้เกิดความปลอดภัย ส่วนกรณีที่สอรสได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจขอขมาพุทธอิสระหลังจากเจ้าหน้าที่ยิงแก๊สน้ำตาในการควบคุมสถานการณ์ที่บริเวณหน้าสโมสรตำรวจ เป็นเพียงการแสดงความเสียใจเพราะเจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องใช้มาตรการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยครับ
สอรสจึงเรียกร้องให้นายสุเทพเทือกสุบรรณกับแกนนำกปปส.ยุติการเรียกร้องที่ไม่มีกฎหมายรองรับ และสร้างความสับสนให้ประชาชนเข้าใจผิดว่าการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีมาตราเจ็ดเป็นแนวทางที่เหมาะสมและสามารถกระทำได้ทั้งๆที่ข้อเรียกร้องดังกล่าวเป็นสิ่งที่ไม่อาจเกิดขึ้นได้ภายใต้รัฐธรรมนูญและจะยิ่งเป็นการสร้างความแตกแยกมากขึ้นในสังคมระหว่างกลุ่มต่างๆที่มีความเห็นต่างกันซึ่งอาจลุกลามไปถึงการก่อเหตุร้ายจนกลายเป็นเหตุเป็นสงครามกลางเมืองได้ในที่สุดตามที่มีข่าวว่าสอรสได้จัดเจ้าหน้าที่ตำรวจขอขมาพระพุทธอิสระ หลังจากวันเกิดเหตุบริเวณด้านหน้าสอรสนั้นสอรสขอยืนยันว่าไม่ได้เป็นการขอขมาแต่เป็นการแสดงความเสียใจที่เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องใช้มาตรการการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยและมีการใช้แก๊สน้ำตาในการควบคุมสถานการณ์โดยการแสดงความเสียใจนั้นก็เป็นวิธีปฏิบัติโดยทั่วไปที่เจ้าหน้าที่ได้ปฏิบัติมาโดยตลอดเมื่อมีเหตุการณ์ไม่พึงประสงค์อันเกิดจากการปฏิบัติการตามหน้าที่
ขณะที่ศาลอาญารัชดาภิเษกยกคำร้องที่ทนายความม็อบประชาธิปัตย์มายื่นคำร้องคัดค้านการออกหมายจับ สี่สิบสาม แกนนำ ที่ ดี เอส ไอ ยื่นคำร้องขอออกหมายจับกรณีที่อัยการมีคำสั่งฟ้องในข้อหากบฏและข้อหาอื่นรวม แปด ข้อหาแต่ผู้ต้องหาไม่มาส่งตัวฟ้องตามกำหนดนัดและไม่มารายงานตัวโดยทนายเห็นว่าการตั้งข้อหาของ ดี เอส ไอ มิชอบและเรื่องการออกหมายจับเป็นเรื่องระหว่างผู้ร้องกับศาลเท่านั้น นอกจากนี้พนักงานสอบสวน ดี เอส ไอ ได้นำต้นฉบับที่อัยการส่งฟ้องผู้ต้องหามาเสนอต่อศาลยืนยันว่าอัยการได้ส่งฟ้องจริง ส่วนนายสุเทพ เทือกสุบรรณและนายถวิลเปลี่ยนศรีกับพวกรวม เก้า คน ดี เอส ไอ ไม่ได้ขอออกหมายจับเพราะนายสุเทพมีหมายจับอยู่แล้ว ส่วนนายถวิล ดี เอส ไอ นะครับได้ออกหมายเรียกไปแล้วขณะนี้อยู่ระหว่างการติดต่อส่วนบุคคลอื่นได้เข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนแล้ว นอกจากนี้ศาลอาญายังได้นัดฟังคำสั่งว่าจะอนุมัติหมายจับแกนนำม็อบประชาธิปัตย์หรือไม่ในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเวลา สิบห้า นาฬิกา ซึ่งร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการสอรส ได้เตรียมกำลังพลร่มจากค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรีรวมสนธิกำลังกับหน่วยอรินทราชเข้าจับกุมทันทีหากศาลอาญาอนุมัติออกหมายจับ จึงเตือนไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ทุกจุดให้ระวังตัวเพราะเชื่อว่าจะมีเหตุรุนแรงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้านนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อนายธาริตเพ็งดิตอธิบดี ดี เอส ไอ เพื่อให้ตรวจสอบและเอาผิดกับนายสุเทพพร้อมแกนนำและอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ที่เข้าบุกยึดทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาและเสนอให้มีนายกรัฐมนตรีมาตรา เจ็ด ครับ
พฤษภาคมที่ที่ผ่านมานะครับ และก็มีการเสนอนายกตามมาตราเจ็ดโดยเฉพาะการกระทำเนี่ยเป็นการละเมิดพระราชอำนาจ รวมถึงเป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา หกสิบแปด ผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสาม เป็นกบฏต่อแผ่นดินนะครับ นี่คือต่างกรรมต่างวาระ และเป็นการได้มาซึ่งอำนาจซึ่งไม่เป็นตามวิถีทางของระบบประชาธิปไตย ซึ่งรายละเอียดเนี่ยเรามีทั้งภาพทั้งรายละเอียดของแกนนำตัวบุคคล ทั้งคุณสุเทพและอดีตสสประชาธิปัตย์ที่ทำผิดนะครับ ได้ส่งให้ท่านธาริตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการในเรื่องนี้ครับ
ด้านนายธาริตระบุถึงกรณีดังกล่าวว่าเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องและเกี่ยวพันกับกรณีที่นายสุเทพและพวกถูกดำเนินคดีในข้อหากบฏก่อการร้ายและขัดขวางการเลือกตั้งซึ่งถือเป็นการกระทำต่างกรรมต่างวาระที่ ดี เอส ไอ ต้องรับไว้เพื่อดำเนินการสอบสวนและดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไป